นายชูวิทย์เสรีภาพยิ่งใหญ่ ศาลฎีกาตัดสินให้ทักษิณกลับไปติดคุกหนึ่งปี โดยไม่ถือว่าระยะเวลาที่เคยอยู่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจเป็นระยะเวลาการคุมขัง คนที่เคยติดคุกอย่างผม แม้ไม่เคยเห็นด้วย แต่ย่อมต้องเชื่อฟัง เพราะเป็นศาลฎีกา ถึงแม้อยู่สบายแค่ไหน คุกก็คือคุก จะกินได้หูฉลามได้นอนฟู่ แต่มันก็คือคุกดีๆ การที่คุณทักษิณอยู่โรงพยาบาลตำรวจหกเดือน จึงถือว่าไร้อิสรภาพ เพราะไม่สามารถไปไหนได้ เมื่อศาลไม่นับ ก็กลายเป็นติดคุกฟรี อย่างผมถูกควบคุมสามวัน ราชทัณฑ์ยัง นับเป็นการคุมขัง นำไปตัดสินจำนวนวัน ลงโทษได้ อันนี้ผมพูดตามความรู้สึกของคนคุกนะครับ ความยุติธรรมต้องวัดกันด้วยเสรีภาพ คนไม่เคยติด อาจต้องบอกว่าไม่นาน แค่ปีเดียวเอง แต่สำคัญคนที่ติดคุกมาก่อน จะรู้ว่าเวลาหนึ่งวันในคุกนั้นยาวนาน มากกว่านอกคุก เพราะเสรีภาพนับกันเป็นชั่วโมง โดยเฉพาะคนอย่างอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบหก ปี การกลับมาโดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวย่อมเดินทางไปศาล ต้องใส่ชุดนักโทษ ขึ้นรถย้ายเรือนจำ สำหรับบางคนอาจจะสะใจ แต่สำหรับผมถือว่าต้องนับถือใจ ด้วยสถานการณ์ที่พลิกผัน อนุทินได้เป็นนายก ขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรีติดคุก ผมจึงกลับคิดว่าเป็นการพลิกสถานการณ์อย่างแท้จริงของพรรคเพื่อไทย เพราะว่าการที่แม้แต่พรรคส้มยังป้อแป้กับอุดมการณ์ที่กลับไปกลับมา กับการโหวตที่สุดแปลกประหลาด เป็นฝ่ายค้านที่โหวตให้รัฐบาลเพื่อยุบสภา และภูมิใจไทยที่ไม่มีอะไรจะขายในการเมือง การติดคุกของทักษิณอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการเมืองไทย คนไทยมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ไม่ชอบคนถูกรังแก อันนี้คือโพสต์ของคุณชูวิทย์นะครับ